ทำไมอ่ะ
ทำไมหาไม่เจอสักทีเนี่ย
สงสัยจะไม่ได้ครับ
อาเยี่ยม
มีโอกาสสูงสุดมาก อ่ะว่ายังไง
นานไงนาน
หมายเลข6พี่แอร์ พี่แอร์ครับไม่ต้องทาปากก็ได้ครับพี่
เดี๋ยว ป้า คือแบบว่าอากาศมันเย็น
ไม่ใช่คือ
อากาศมันเย็นปากมันแห้งเข้าใจปะ
เราจะเห็นว่าความรักสวยรักมามันเป็นยังไง
ไม่งั้นอยู่กับพี่แอนจีไม่ได้
ถูกเชิญเลยครับ
มาชื่อแรกมาละพร้อม
ไม่เป็นไรพี่แอมไม่ต้องอายครับเราเก่ง
หมายเลขต่อไป
วันนี้ต้องให้พี่ฟลุ๊กเป็นคนประกาศดีกว่าครับ
อยู่แล้ว
จริงบ้านมา
เอาแฟนคลับปูอีกแล้วเหรอ
นี่
อ๋อป้าปุ้ยครับ
ยินดีด้วยครับ
จริงๆครับ จริงๆครับจริงๆครับ
ขอเชิญครับสาวผมสวยครับเชิญครับ
เอาเด้ เอาเด้ งี้ดีกว่า ให้เลือกคนมาแทนหนึ่งคน เป็นดาราไม่พบกับสื่อ ไม่ได้อ่ะ
คุณอ้อครับหมายเลข50มีไหมครับหรืออ่านผิดไม่รู้
คุณอ้อคุณอ้อ หมายเลข50อยู่ไหมคะ50จะอยู่จับหมายเลขฟุกไปจากข้างล่างค่ะ หนึ่งคนเลือกมาต้นเลย
ครับหมายเลข39ครับคุณนกสกุณาครับ
คุณนก
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
คุณสกุณา
หน้าเดิมหรือเปล่า
นกสกุณา
นี่ก็หน้าเดิม
นามสกุล
อันนี้คือเล่นเกมใช่ไหมครับ
ฉันธนารัตน์
เล่นเกมใช่ไหมพี่
สกุณาใช่ครับถูก
ขอ5 คนได้ไหม ไปหาสิงโตสักคนเถอะนะ
และเขาจะคู่กับใคร สำคัญตรงนี้แหละ
ผมขอสองก็ได้ครับ
อะไรนะ
แรงตรงนี้แหละ เมื่อกี้มันไม่คุยกับ หน้าบ้านแล้วระบุชื่อไม่ได้เป็นดาราเขาจะไม่พบปะสื่อไม่ได้อ่ะ
ข้างหน้าดีกว่า
คุณสมฤดีครับ คุณเงาะครับ
ฮะ
ขึ้นเลย ถามพี่ง้อดีกว่าพี่ง้อจะให้แฟนคลับสิงโตขึ้นไหมคะ อ่ะได้หนึ่งคนขึ้นมา แต่คุณเปลี่ยนคู่เล่นไม่ได้นะ
เอาละ
เอามาอนุญาตให้เปลี่ยนหนึ่งรอบอยากเปลี่ยนปะ เอาปะ เอาปะ เพราะว่ากะมาหาฟุกอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะได้เราหยวนให้ถ้าขึ้นมาไม่ทันนับ1 ถึง 1สละสิทธิ์นับ 1
หนึ่งสอง
แทบจะกลิ้งมาเลยทีเดียว
มาแล้ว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 
นี่
ฟลุก
ครับ
พี่บอกแล้วอดใจนิดนึงอดใจนิดนึงคุณต้องอดใจนิดนึงพี่บอกแล้วค่ะโอเคนะคะเราได้ผู้แข่งขันครบแล้ว
อ๋อ
โอเค
กติกาเราจะให้เล่นทีละหนึ่งคู่ นะคะโดยจับเวลาคู่ละ30 วินาที ฉะนั้น ถ้าพลาดอะไรโทษศิลปินคู่ตัวเองซะ กติกาศิลปินจับกล่อง
ฮะ
เลือกบัตรขึ้นมาอ่านคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวีผู้เข้าแข่งขันชี้ให้เจอว่าคือสูตรไหนโอเคไหมคะ
แล้วชี้ เกมนี้ ได้เปรียบมากครับ
เดี๋ยวส่งหน้าบ้านสิงโตขึ้นก่อนเลยมา
คือพี่แอร์ที่จำได้กระทั่งวันหมดอายุด้วยนะ
โอ้โหแรงขนาดนั้นเลย
ให้จับเลยใช่ไหมครับ
กติกายัง
ยัง
หยิบทำไม บอกว่าศิลปินจ๋า
พวกเราเป็นวัยรุ่น
ตั้งใจฟังกันนิดหนึ่งเนอะอ่ะผู้แข่งด้านนู้นครับ
วัยรุ่นใจร้อน
ด้านนู้นครับศิลปินขึ้นหน้าเลยครับ
ครับ
เอาใครเป็นคู่แรกพี่
คู่แรกสิงโตไง
โอเค
คือเราให้ศิลปินเป็นคนล้วงใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวใจเย็นรอพี่จับเวลาก่อนน้องเอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเห็นกล่องไม่ได้จะล้วงอย่างเดียวเลย
วัยรุ่นใจร้อนไง
ใจร้อนเหลือเกินเห็นช่องว่างไม่ได้จะล้วงจะล้วง อ่ะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
30 วินาทีขอนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับ หาให้เจออ่านให้เร็วครับ อ่านให้เร็วครับเร็วครับ
แก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงจากผมเสียผมขาดหลุดร่วงลดลงอย่างเห็นได้ชัด
สีไหนสีไหนสีไหน สีไหนไม่ถูกไม่ถูก
เมื่อใช้ใน 14 วัน
สีไหน สีไหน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  ชี้สิชี้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไปยืนไม่ต้องหยิบหนึ่งแต้มครับ
เอาอีกเหรอ
เร็วครับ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 
แก้ผมปัญหาผมเสียผมแตกปลายผมหยาบไม่เงางามช่วยป้องกันเส้นผมไม่ให้เกิดสัญญาณผมเสีย7ประการครับ คืนสุขภาพดีภายใน 14 วัน
หยุดหมดเวลาอุตส่าห์ชี้ว่าอยู่ข้างบนเขา
ได้ครับได้พอดี
ตอนเขาบอกกติกาฟังไปเนี่ยเขาบอกว่าศิลปินบอกว่าการชี้ หยิบทุกอันเลยมันก็เลยช้านะ จะได้ถูกด้วยได้ไป2 แต้มมาหยวนให้นะ
โอเคครับผม
2 แต้ม2 คะแนนจากคู่สิงโต
ขอบคุณครับ
มา ส่งน้องต้นมา เล่นกล้องเยอะมาขึ้นมา ยัง พูดกันด้านหน้าเลยค่ะ โอเคต้นพร้อมไหมครับ
พร้อม
ไมโครโฟนอยู่ไหน เลือกเอาอยากได้น้ำลายใครเท่านั้นแหละ
ครับผม ได้ครับ
พร้อมนะ
โอ้โหเพชรสวยนะ
เงามาขอบอกอ่ะ 3 2 1เริ่มค่ะ
รวยแล้ว อ่ะ
ไม่กินผักอะดอกหญ้าขึ้นเยอะ
ครับครีมบำรุงผมแบบเข้มข้นแบบล้างอ่อนใช้อย่างน้อย2 สัปดาห์ละ2 ครั้งครับ
ชี้เลยชี้เลยไม่
ใช้คู่กับแชมพูและครีมบำรุงผมหรือใช้แทนครีมบำรุงผมก็ได้
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มครับ
อ่ะเอาอีกปะ
หยิบซี่หยิบซี่แต้มยังรออยู่เร็ว
อ่ะครีมบำรุงผมแบบไม่ต้องล้างออกใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาช่วยป้องกันเส้นผมจากมลภาวะและสิ่ง
สองแต้ม
ทำไมพิธีกรรู้สึกว่าจะมีมือพิเศษช่วย
พยายามช่วยจริงๆฝั่งตรงข้ามพยายามบอกตลอด
แก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงจากผมเสียผมขาดหลุดร่วงลดลงอย่างเห็นได้ชัด
2 1 0หมดเวลา แต่ถูกไงแต่ทันไงทันใช่ไหม
ผ่าน
3 แต้ม3
ไม่ทัน
คะแน นสุภลุกรีบมากไม่ทันนี่เนาะ
งงเลย
อ่ะประกบไปนะทีมน้องต้นได้ไป3คะแนนฟลุกกับรุ้นใครจะขึ้นก่อนฟลุกเลยมาเสียสละหลังจากเล่นมาหลายรอบฟลุกนำคะแนนทิ้งห่างมาโดยตลอดชนะมาแล้วถึง2ครั้ง
โกงทุกครั้งอะ
วันนี้เราจะมาดูว่าจะมีใครล้มแชมป์น้องฟลุกได้หรือเปล่ามาดูกันฟลุกสถิติเดิมคือ3แต้มถ้าฟลุกจะไม่มากกว่านี้จริงจังไปไหนเนี่ยจริงจังไปไหนเนี่ยพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะถ้าพร้อมเลียของนิดนึงทำลายข้าวของกันหมดเลยดูสิแค่ชี้พอนะสงสารพร้อม30 วินาทีแผ่นดินเริ่มค่ะหยิบแล้วนะคะหยิบแล้วนะคะหาไม่เจอนะช้าตรงนี้แหละ
แก้ปัญหาผมแห้งไม่เงางามพันกันจัดทรงยากให้ผมลุ่มนุ่มลื่นจัดทรงง่ายเลย
หนึ่งแต้มครับไม่ต้องหยิบหนึ่งแต้มแล้วครับ
แก้ปัญหาผมเสียผมแตกปลายผมหยาบไม่เงางามช่วยปกป้องเส้นผมไม่ให้เกิดสัญญาณ
ถูกครับ
แก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงจากผมเสียผมขาดหลุดร่วงลงผมอย่างเห็นได้ชัด14 วัน
สามแต้มครับ
ครีมบำรุงผมหมด
หมดเวลา รุ่นบอกว่าเป็นโอกาสครับผมในที่สุดดีไม่ได้แค่3
คือ
รุ่น
ครับปัญหาคือล้วงไม่เจอ
ตอนนี้คือ3แต้มเนี่ย standard แล้ว
เมื่อกี้มีสองไม่ใช่เหรอ
รีบบอกเลยว่าพี่สองไม่ใช่หรอถ้าได้4เนี่ยชนะเลย
เราจะมาดูกันว่าพี่รุจล้วงเก่งแค่ไหน
นะมาดูตอนนี้แหละนี่แหละสำคัญตรงนี้แหละ30ให้ดีล้วงให้เจอมันอาศัยดวงด้วยส่วนหนึ่ง3 2 1เริ่มค่ะตอนนี้ล่ะเร็ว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 
แบบเข้มข้นล้างออกไม่ต้องล้างออก
หนึ่งแต้มครับ
แก้ปัญหาผมแห้งไม่เงางามพันกัน
สองแต้มครับ
เอา
เร็ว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 หมดเวลา
โอ้
คือ
เอาละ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 
พี่ฟุกนะพี่รูนนะ
เอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าอยากได้ของขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก
บ้า
คือ
อุปสรรคมันเป็นส่วนหนึ่งของเกม
ไอ้หาไม่เจอไม่เป็นไรแต่เจ็บแขน
ต้องเห็นใจน้องนะเพราะว่าฟลุกเองเนี่ยก็ถึงขนาดขาเจ็บก็ยังทุ่มเทอ่ะ ก็ยังทุ่มเทน่ะอ่ะปรบมือให้ด้วยวันนี้เป็นผู้ชนะ2คนอ่ะข้างหน้าเลยหน้าเลยค่ะอ่ะ2คนนี้เราต้องมีการแข่งขันตัดเชือก
ยอม
คือเนื่องจากมีสองคนไง
ไหนขอเชือกพี่
อ่ะ
ไหนเชือกอ่ะ
ก็ตัดนี้ไปก่อนโอเคป่ะ
ได้
เอาแผ่นมาเลย แผ่นเล็ก อยู่ข้างหลัง ตัวแทนขึ้นมาข้างหน้า จากสองทีม มา ใครคือ3คะแนนมาต้นกับฟลุก พร้อมผู้แข่งขันด้วยข้างหน้าเลยอยู่ประกบเลยคู่ใครคู่ท่านนั้น อ่ะขอบคุณมากค่ะคนสวย กติกา ศิลปินหยิบศิลปินอ่านผู้เข้าแข่งขันสะกด สะกด สะกดจิต โอเคปะลำบากตรงนี้แหละลำบากทั้งสองคนง่วงนอนตลอดเวลานี่แหละนะพร้อมนะพร้อมนะ30 วินาที ใครไม่ต้องจับเวลาใครอ่านครบก่อนจับเวลาน้อยสุดอย่างนี้ละกันอ่านจบประโยคก่อน
อ่านพร้อมกันใช่ไหม
ถูก
ครับ
พร้อมกันไปเลยพร้อมกันไปเลยเวลาเรามีน้อยนะหยิบคนละหนึ่งชื่อ อ่ะลองเขาไม่รู้รุนมาสาธิต ข้างหน้าแพทิน
อะไร อะไร
สะกด
สระแอ
แพทิน
พอพานนอนหนูทอทหารสระเอียหนู
อย่างนี้อย่างนี้
อะไร
ถ้าเก่งภาษาอังกฤษเอ็กเซนภาษาอังกฤษได้ไม่ว่ากัน
ใช้ศิลปินด้วยเหรอเว้ย
โอเค พร้อมหนึ่งใบก็หนึ่งใบ
เก่งอันนี้ขนาดเรียนจบนานแล้วเนี่ย
นะใครเสร็จก่อนยกไมค์ก่อนชนะเลยโอเคป่ะ เราอ่านก่อนสิเราอ่านก่อนเราค่อยใหม่นะโอเคนะ
ได้
พร้อม3 2 1แพทย์
แพทีนโปวีแฮร์โค้ด
พันทีโปวีโทท่านแคร์
สะกดเลย
สระแอพอพานนอนหนูทอทหารสระอีนอนหนูสระโอปอปลารอเรือวอหวีวอแหวนสระอีทอสระโอทอทหารทอทหารรอลิงสระแอคอควาย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่แคทครับอันนี
หยุด้
มันไม่ใช่สะกดแล้วพี่
พี่ตกใจมาก
อันนี้มันอ่านนี่
ไม่ตามาก
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยว
เขาพูดหรือเขาอะไรกันเหรอ
วอมีแบบว่าปอปลารอเรือวอหวี
คือเราได้ทราบว่า ภาษาไทยมีคำแปลกๆมาวันนี้แหละ
ยังไงล่ะยังไงให้น้องเนี่ยสงสารน้อง
เอาได้ครับ
น้องก็พิการขึ้นเลยนะ
ได้ไม่เป็นไร
ให้น้องเถอะเอามา
คือจริงๆแล้วมันแปลกตั้งแต่ที่พิธีกรให้พูดพร้อมกันแล้วนะครับ
ขอรางวัลที่หนึ่งด้วย เวลามันน้อย คือถ้าตอนคอนเสิร์ตรุ่นพูดน้อยกว่านั้นน่ะจะได้เร็วกว่านี้ เนื่องจากมันลากยาวพี่ก็เลยต้องบีบเวลาอย่างอื่นไง อ๋อ
ถูกมั้ง
อ๋อ อ๋อ พี่หลอนแล้ว
ไม่ใช
มา
่
ขอที่หนึ่งก่อนขอที่หนึ่งก่อน
ครับอ่าฮะเชิญครับเชิญเชิญ
นานๆเราจะพูดไม่ทันพี่ต้องขอโอกาสช่วงนี้แหละ ขยับขึ้นหน้าเลยค่ะผู้แข่งขันชนะเลิศเอาลูกถ่ายคู่นิดนึงสิ ยังไงล่ะ ขอรางวัลที่2ที่3ที่4ด้วยค่ะ รับรางวัลเหอะไม่ใช่งานแต่งงานเงี้ย มอบเลยเงี้ย มอบแล้วถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมเร็วค่ะเร็วค่ะ
ถ่ายรูปรวม
เวลามีน้อยนะจะอยู่ที่นี่ไม่กลับบ้านกันเลยใช่ไหมแต่ละคน มองกล้องหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ทีนโปรวีนะคะขอบคุณสำหรับคาฟูนะคะขอบคุณอาชแนลนะคะแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนแต่ก่อนจากไป ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะให้ศิลปินฝากถึงผลงานกันนิดนึงดีกว่า